สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มา2ชิ้นนะครับ2องค์นะครับ มาชมกันนะครับ นี่ได้พ่อเงินมาด้วยนะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ แล้วก็มี สมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ส่งให้ชมนะครับผม พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เก่าบึกเลยฮะ นี่ฮะ แห้งๆเลยครับ ใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ ล่ำๆนะพาล่ำๆนะครับเนื้อเหลืองแห้งๆนะฮะ เจ้าของบอกว่าได้มาจาก อดีตนายธนาคารนะครับ เขาเป็นเหมือนเขาเกษียณแล้วอะไรแล้วนะแล้วก็ เขามีพระสะสมไปเยอะนะฮะ มีสมเด็จมีหลวงพ่อเงินเลยฮะ นี่ ผมไปทันหลวงพ่อเงินนะครับสมเด็จมีคนได้ไปแล้วนะ ครับเนี่ย ได้มาแบบนี้เลยครับ FC บรรยายด้วยภาพนะครับ ล่ำๆดีนะครับหลวงพ่อเงินบางคลาน พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับผมแห้งๆนี่เนื้อนี่แบบ โอ้โหโหดเนื้อโหดมากนะครับเนื้ออย่างโหดเลยเห็นไหมฮะ สนิมเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะฮะ เก่าจริงครับพระเก่าจริงนะครับไม่เก่าไม่ซื้อพ่อเงินเนี่ยนะ ต้องเก่าแห้งนะฮะดูเนื้อนะครับ เนื้ออย่างโหดนะครับ FC นะครับ นี่ มันเลยนะครับตรงนี้ เปิดเบาๆนะฮะเปิด 3,500 นะครับผม ใต้ฐานนะครับ แห้งๆนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะ 3,500 บาทครับหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับน่ารักดี ล่ำๆนะครับ ดูเนื้ออย่างโหดนะครับดูเนื้อนะครับ FC เนื้อเก่ามากนะ เอาแค่ชอบนะฮะราคานี้ผมไม่ได้ประกันแท้นะครับ FC ดูให้ชอบนะครับผม ตรงนี้ประกันแท้ตรงนี้3 ล้านนะครับผม เอากันแค่ชอบดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะปวดหัวนะครับ นะครับ สามชายนะฮะทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม เปิด 3,500 นะครับ มา อันนี้เป็น พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม นี่ครับ ปึ๊กเลยนะฮะ ไม่ได้ปัดไม่ได้ล้างเลยนะครับมาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมดูตอนแรกเหมือนเป็นรอยหักแต่ดูด้านหลังไม่เห็นนะครับ อาจจะเป็นรอยลั่นนะครับรอยลั่นรอยลานนะครับผมเนี่ยลั่นมานี่นะแต่ด้านหลังไม่มีรอยนะครับ นี่ฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ชมด้านข้าง พระเก่านะฮะ นี่ครับ ชมด้านข้างมีคราบกรุหน่อยๆนะครับ นี่ฮะ เนื้อดีนะฮะเก่ามันเลยครับ เนี่ยด้านหลังไม่มีรอยนะฮะมีแต่รอยลั่นแบบ รอยลานนะครับเนี่ยพระมีอายุนะถึงจะลั่นแบบนี้นะ เป็นรอยลานนะครับ เนี่ย มีคราบกรุบางๆนะครับหลังมันมากนะครับ นี่ฮะ อันนี้ไม่ได้แตกลายงานะครับ เรียกว่ารอยลานรอยลั่นนะครับพระมีอายุนะครับ ถึงจะลั่นแบบนี้ได้นะครับ มันมากตรงนี้นะ นี่ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะ เปิดเท่ากันครับเปิด 3,500 นะครับผม ฟอร์มสวยดีนะครับ นี่ เนี่ยรอยเขาวิ่งไปไม่ถึงด้านหลังนะครับรอยเนี่ยนะครับเห็นไหม นี่เป็นรอยลานรอยลั่นนะครับ นี่อยู่แค่ด้านหน้า แล้วก็ไม่หักนะครับ ดูเนื้ออย่างโหดเลยครับ FC นี่ฮะ 3,500 ครับทักมานะครับผม ประมาณนี้ครับ FC EP นี้มี2องค์นะครับ เพิ่งได้มาล่าสุดนะครับ มาก่อนได้ก่อนทักมาก่อนนะครับโอนไวนะครับผม ขอคนพร้อมโอนนะครับ ไม่รับจองนะครับ ขายไม่แพงนะครับองค์ละ 3,500 ครับหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์ขี้ตาสามชายแล้วก็ พิมพ์ใหญ่สมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ